เอ <Cornell>. อนน่นเยอะรสเผ็ใส่สุบุงเนอเยอะระหงจานเอออวดไข่ใส่สุบุญฮะนุ่งเนอเมื่อวานฝนตกได้คืนหนึงกับมื้อนึงนีแล้วตอนนี้ประมาณเอออันส <te> <ati> really. <attraction> ี่โมงครึ่งหาห้าโมงแรงฝนตกแล้วน้ำจะใยไหลขึ้นเกลือจีทั่วขวดแล้วได้เนาะเพดแต่น้อยเดียวแล้วสีทั่วขวดแล้วเ้อ เมื่อทุกคนเด้อผู้ใดมาดไปน้่ไปนี่ก็มาระวันระวันน่อยนึงน้ำใ่เด้อกนเด้ออีจองี่อยเาเล่นสะตุยอดนุหนอนุหนอนยานุมันชิดหยอดตะชีน้ำหมล่อนาอีหมอเทียหนุหนอนล่อนาอีนุ่ถ้กินน่าลชิโตนะนี่ลนาสวสวยสวน่ะชิโต tôi cho nó để mà lo đây tia để mà lo cho vào lấy cho nó tôi nó té nó lò mà mồ tiếc nó tôi nó lò để lo lo lấy nó cho và ít chồng không dư cho lấy nó để nó tung tung đây nó tiền để nó nhận để đây nó nè đây là chua nhớ đâu phải xây họ nó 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 chua nè nó nè để lo tiếc tiếc nó na tàu inu เจได้เจลอกองพ่อลนอซอไ้ชิแต่ชิโนล้อถ่ายตอตัวได้ล้่ะก็ลีนออลยอ้ชิมาได้ี้เราสมวรนอีจ่เป็นเสตัน่หมูไดชีมูเลี้ยมเต้รอนลองใช้เนอะรจในยอรใดูหลอหลอน้าหลเอ๋สีเนอได้เจอปเราเลยอ๋อ lo kia ở tôi cho phải nói chị lo lo nhà rồi đó mẹ ai rồi thế đó mẹ ai đọc cho nữa nên chị sẽ mà đem mà lo một lo lấy còn nói với cha nó họ lại chọn đó lia sa mua áo chị nó sao chị à nữa Hãy subscribe cho kênh Ghiền không